ครับวันนี้นะครับจะพามาเบิ่งการเฮ็ดปลาทอดนะครับผมอันดับแรกเราก็เอาสี มา มาบีบใส่ก้นอะไรก้นพิมพ์ของเรานะครับ ผมเราก็เอาไปลงไปทอดนะครับ เอา เฮ็ดไปเพื่ออย่างอ่ะ โอ้เขาจะเฮ็ดเป็นแบบนี้นะครับเฮ็ดเป็นแบบมีเป็นพิมพ์นะครับ เออทอดกรอบเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเอามาใส่ ใส่กระดาษ ออกมาเป็นปลาแล้วก็โอ้โห ถ้าเขาอยู่เป็นซีดให้มันยากให้ยังอยู่กูทะเลไหม มาวาดเอาแบบนี้ก็ได้ตัวนี้ จากนั้นเราก็มาแร่ปลาออกนะครับผมแล้วก็ เอาช้อนมาขูดเอาตัวเนื้อมันเด้อ เสียบเอาเนาะปลาจากกระดาษนี่เออ แล้วจากนั้นเราก็เอามา สั้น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 บดนะครับ ละเอียดแล้วนะครับผม ไม่ต้องซื้อดอกกันเครื่องบด แล้วก็เอามาใส่พิมพ์นะครับแล้วก็เอาช้อนเน็ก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 ลงไปนะครับแล้วก็มางุ่มออกคือครับ จากนั้นเราก็เอาอะไร เอามาทำเป็น ทำเป็นเอียงนี่ ทำเป็นเส้นใหญ่ๆนะครับเพราะเป็นเส้นใหญ่ๆเออเอาทำแล้วก็มาบีบใส่กันที่เก่าเอา แล้วจะทำเพื่ออะไรอ่ะ ใส่กระมังสีเขียวอย่างดีนะครับแซ่บเพื่อเก่านะครับจากนั้นเราก็มาผัดนะครับผมผัด ผัดเครื่องเคี่ยงเครื่องแกงนะครับแล้วก็มาบดนะครับตำบดให้มันละเอียดนี่สี่นะครับผม พอบดละเอียดเรียบร้อยแล้วเราก็มา เอาอันนี้มางุ้มเอาออกมาเป็นโทรศัพท์ เคลียร์ออกโอ้ เจ้าก็เฮ็ดเกินไปเนาะหัวหน้า เออเขาก็มาขูดบ่รู้ว่า ลูกอีหยังนะครับนี่ จากนั้นเราก็เอาเครื่องเคียงของเรานะครับมา ผสมใส่กันนะครับผมผสมใส่กันนะครับน่าจะเป็นปลาอะไรเขาเรียกปลาอะไร ไอ ปลาเด้งวะปลาทรงเครื่องบ่ หรือว่าปลาทอดนะครับก็บ่รู้กันนะครับผมก็เบิ่งต่อกันต่อไปนะครับจากนั้นเราก็มาใส่เครื่องปรุงนะครับผมใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับ พอเรามั่งหัวน้ำมันจะเข้มเออ เอาตีให้มันละเอียดแบบนี้นะครับเราก็มาใส่พิมพ์อีกครั้งนะครับผมโอ้ยบ่ได้กินง่ายดอกมื้อนี้ จากนั้นเราก็เป็นนึ่งนะครับปิดฝานะครับผมปิดฝาเรียบร้อยพอได้ที่แล้วก็เอามา เอามาปาดนะครับผมเอามาปาดมันเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ เป็นชิ้นน้อยๆแบบนี้นะครับผมเป็นชิ้นน้อยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ มาโฆษณาอีกอย่างอีกเนาะบาดนี้เนาะ เอาโฆษณาแป้งนะครับหมวดนี้แป้งสำเร็จรูปแป้งทอดกรอบว่ะผสมน้ำลงไปนะครับผมเข้มข้นนิดหน่อยนะครับอันนี้น่าจะเป็นเกล็ดขนมปังนะครับผมเอาเอา ส่วนผสมที่เหลือนะครับลงไปคลุกเคล้าแล้วก็เอาไปคลุกกับเกล็ดขนมปังอีกทีนึงนะครับผม คลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปทอดนะครับผมเอา ทอดเสร็จหรือยังทอดกำลังได้ที่เลยนะครับทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม นี่นะครับปลาทอดนะครับปลาเด้งทอดนะครับโอ้โหเป็นจะเสียบเนาะ